Reuters อุตสาหกรรม เอ็น เอฟ ที ในจีนเริ่มคึกคักหลังมหาเศรษฐีชายชาวเซี่ยงไฮ้โผซื้อ CryptoPunk ดูเหมือนว่าแกลเลอรี่ศิลปะในฮ่องกงจะกลายเป็นบ้านใหม่ให้กับ CryptoPunk เอ็น เอฟ ที สองรายการที่เพิ่งถูกซื้อมาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ว รวมเป็นมูลค่ากว่า สองร้อยสิบแปด อี ที เอช หรือราวๆ เจ็ดแสน ดอลลาร์ โดยหอศิลป์มีกำหนดที่จะจัดแสดงผลงานขึ้นในวันที่ ห้า กันยายนนี้พร้อมกับ CryptoPunk แฮชแท็ก แปดพันสองร้อยสามสิบหก และ แฮชแท็ก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีข่าวลือว่าผู้ซื้อ CryptoPunk แฮชแท็ก แปดพันสองร้อยสามสิบหก ไปก็คือนายไมค์ไกผู้ก่อตั้งแอปหน้าสวยอย่าง Meitu Cai กลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สนับสนุนคริปโตในเอเชีย หลังจากที่บริษัทของเขาได้ประกาศเข้าซื้อ บี ที ซี และ อี ที เอช มูลค่าราวๆ สี่สิบ ล้านดอลลาร์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา การประสบความสำเร็จในการรับรู้ถึงเทรนด์ของคนหนุ่มสาวของ Meitu ในการนำเสนอฟิลเตอร์แอปหน้าสวยเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ให้เห็นแล้วว่าไกอาจจะมองเห็นอนาคตบางอย่างใน CryptoPunk นอกเหนือ CryptoPunk สองรายการข้างต้นแล้วยังมีรายงานว่าพังตัวที่สาม CryptoPunk แฮชแท็ก เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบหก ถูกไปซื้อโดยชุมชนมีมของจีนในราคา เจ็ดสิบเก้า อี ที เอช อ้างอิงตามรายงานของ Losercoin Arbitrum ได้รับแรงฉุดในจีนในสัปดาห์นี้มีเรื่องเล่ามากมายให้จับตามองในประเทศจีน โดยเครือข่ายเลเยอร์สองยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องในดินแดนมังกรกับกองทุนขนาดใหญ่ที่เข้ามาลงทุนเงินมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ในแพลตฟอร์มของ Arbitrum MaxDEX หนึ่งในแอปพลิเคชัน DeFi ที่กำลังได้รับความยอมรับอย่างมากในประเทศจีน เพิ่งเริ่มขั้นแรกของการเปิดตัว mainnet บนเครือข่ายเลเยอร์สองของ Arbitrum แล้วซึ่งนี่อาจสาเหตุเบื้องหลังที่ทำให้นักลงทุนเริ่มให้ความสนใจกับ Arbitrum เพิ่มขึ้นมากขึ้น MaxDEX ได้เปิดตัวคู่เงิน บี ที ซี ยู เอส ดี ซี และ อี ที เอช ยู เอส ดี ซี Perpetual Swap แบบ On-Chain ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการแรกๆที่ใช้ประโยชน์จากเรื่องความเร็วและความสามารถในการปรับขนาดของ Arbitrum ดูเหมือนว่า MaxDEX และกดอ่านข่าวอุตสาหกรรม เอ็น เอฟ ที ในจีนเริ่มคึกคักหลังมหาเศรษฐีชายชาวเซี่ยงไฮ้โผซื้อ CryptoPunk ต่อที่ Siamblockchain